ติวทันใจนะคะ พร้อมแนวข้อสอบวิเคราะห์แบบมสวเพื่อน สรุปเศรษฐกิจพอเพียง แนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียง และจุดประสงค์ของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ นอกจากจะออกข้อสอบแล้วเนี่ย เรายังต้องอ่านแบบวิเคราะห์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่มีสามหลักสองเงื่อนไขนะคะ หลักสามประการพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว เงื่อนไขสองประการให้ใช้ความรู้ใช้คุณธรรม แต่ละตัวเราจะต้องอ่านต่อไปอีกว่าใช้ความรู้แบบไหนนะคะ การแบ่งพื้นที่ตามแนวคิดนะคะ สามสิบ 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 และสิบ อยู่ตรงไหนแบบไหนยังไงนะคะ เพราะจะไม่ได้ถามแค่ตัวเลขแน่นอน ระดับการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง ระดับบุคคลครอบครัวใช้จ่ายพอประมาณพอเพียงกับรายได้ ระดับชุมชนเป็นอย่างไร และแนวออกข้อสอบในหัวข้อนะคะ นอกจากจะถามแค่เงื่อนไขหรืออะไรแล้วยังถามเหตุผลด้วยนะคะ นี่คือตัวอย่างแนวข้อสอบแบบวิเคราะห์ของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเพื่อนช่วยอ่านกันนะคะ เราเอามาฝากสิบข้อ แต่เราจะรวบรวมได้มากกว่านี้แน่นอนค่ะสำหรับแนวข้อสอบวิเคราะห์ของเศรษฐกิจพอเพียงตัวนี้นะคะ จะสังเกตว่าเขาไม่ได้ถามแค่ให้ตอบตัวเลขนะคะ แต่ถามถึงความขยายความต่างๆด้วย เพื่อนอย่าลืมอ่านให้แน่นนะคะ แล้วเข้าใจในหลักการของเศรษฐกิจพอเพียง คุณก็จะสามารถตอบได้ค่ะ วันนี้มีสองเรื่องนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่สิบสามนะคะเพื่อนสำหรับแผนตัวนี้นะคะ มีข้อมูลเยอะมากเลย และมีข้อมูลที่ทั้งเป็นหลักและเป็นรองที่เราจะต้องเข้าใจในวัตถุประสงค์ของแผนนี้ด้วยนะคะ อยากให้เพื่อนได้เข้าใจในตรงนี้และนำไปสอบในแนวทางวิเคราะห์นะคะ ข้อสอบมสว ส่วนใหญ่จะเป็นวิเคราะห์แต่ก็ไม่ได้ยากมากนะคะ ลองดูนะคะ ตัวนี้เรามีของแผนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มีเฉลยไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ และมีเหตุผลบอกด้วยนะคะ ว่าคำอธิบายคืออะไร เราเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนจะได้ไม่งง ส่วนสำหรับตัวแผนพัฒนาเศรษฐกิจนะคะ นอกจากสรุปแล้วก็ยังมีข้อแนวข้อสอบเหมือนกัน แต่จะเป็นข้อสอบที่เฉลยข้อต่อข้อเลย มาแล้วค่ะ แผนพัฒนาฉบับที่สาม จะมุ่งสร้างสมดุลและพัฒนาอย่างยั่งยืน ปลดล็อกศักยภาพประเทศ โอกาสและความเสมอภาคทางสังคม การเติบโตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป้าหมายหลักนะคะ ขับเคลื่อนประเทศสู่เศรษฐกิจสร้างคุณค่าสังคมพึ่งตนเองได้ และสิ่งแวดล้อมยั่งยืนค่ะเพื่อน อย่าลืมนะคะ ฉบับนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มีข้อมูลหลักตามนี้ค่ะ สาม ยุทธศาสตร์หลักนะคะ ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ ส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ นวัตกรรมวิทยาศาสตร์ เพิ่มขีดความสามารถของ เอส เอ็ม อี และเกษตรกร พัฒนาอุตสาหกรรม บี ซี จี นะคะ อุตสาหกรรม บี ซี จี อะไรเพื่อนอย่าลืมไปท่องนะคะ พัฒนาคนสังคมและความมั่นคง ไม่ว่าทักษะใหม่ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความมั่นคงด้านสาธารณสุขพลังงานอาหาร สาม ปรับโครงสร้างการบริหารการจัดการประเทศนะคะ พัฒนาดิจิทัลนะคะ ลดระดับความอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ และ หก แนวทางหลักในการพัฒนากับเพื่อนข้อนี้ต้องจำนะคะ พัฒนาคนและสังคมคุณภาพขับเคลื่อนเศรษฐกิจแบบสร้างคุณค่า พัฒนาพื้นที่ลดความเหลื่อมล้ำปรับเปลี่ยนนะคะ ไปสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนจากแผนฉบับก่อน เน้น บี ซี จี Economic ชัดเจนนะคะ ก็คือเน้นสิ่งแวดล้อมชัดเจน เพิ่มความร่วมมือกับ Digital Disruption นะคะ ก็คือการใช้ดิจิทัลเข้ามาแน่นอนนะคะ ยังไม่พอนะคะ เรามีแนวข้อสอบแผนพัฒนาเชิงวิเคราะห์มาด้วยนะคะ เพื่อนอย่าลืมอ่านนะคะ แล้วเราพร้อมเฉลยข้อต่อข้อกันเลยทีเดียว อยากให้เพื่อนได้นะคะ ข้อสอบแต่ละอย่างที่เรารวบรวมมา และเราที่จะทำขึ้นมาเองนั้น เราจะมีให้เพื่อนนะคะ เป็นแนวข้อสอบเลย ถ้ายังไงเม้นสนใจไว้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วเราจะบอกนะคะ อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้นี่ทางมสวเป็นผู้ออกข้อสอบ ดังนั้นข้อสอบจะเป็นการวิเคราะห์นิดนึง เพื่อนช่วยอ่านรายละเอียดให้มากขึ้น ไม่ได้จำแค่เป็นคำเหมือนที่จำไปสอบนะคะ แต่เราจะต้องเข้าใจในบริบทด้วย เข้าใจในหัวข้อนั้นๆด้วยว่าสามารถนำไปประยุกต์ได้อย่างไร นี่ค่ะเพื่อนสำหรับข้อสอบทั้งหมดที่เตรียมมาในวันนี้นะคะ ต้องขออภัยนะคะว่าช่วงนี้โอกาสไลฟ์มันยังไม่มีนะคะ จะเริ่มไลฟ์อีกทีหลังวันที่สามกรกฎาคมนะคะ ตอนนี้ทางแมวติวสอบก็จะทำคลิปไว้ให้คลิปสรุป แล้วก็แนวข้อสอบให้ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ดูที่ตะกร้าได้เลยนะคะ มีแนวข้อสอบหลากหลายมากเลย โดยเฉพาะอดีตของท้องถิ่นนะคะ ข้อสอบเก่าต่างๆนะคะ ที่สามารถมาประยุกต์ได้จริงๆเนี่ยมันก็จะออกไม่เกินกันมากมายนะคะ แต่แค่เปลี่ยนแนวนิดหน่อย ถ้าสำหรับมสว แต่เราเชื่อว่าถ้าเราอ่านดีๆ แล้วเข้าใจในสิ่งที่เราอ่านนะคะ ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ฝากติวทันใจกับแมวติวสอบไปด้วยนะคะ เรามีข้อมูลให้ทุกวันนะคะ ทั้งสรุปและก็แนวข้อสอบ ถ้ากลับมาไลฟ์ได้เราก็เจอกันทุกวันเสาร์ค่ะ ไว้ยังไงอย่าลืมติดตามช่องและแชร์ด้วยนะคะ ใครสนใจแนวข้อสอบนะคะ พิมพ์เม้นสนใจไว้ที่ใต้โพสต์นี้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้เลย นอกจากข้อสอบของในตะกร้าแล้วแมวติวสอบยังมีแนวข้อสอบที่เตรียมไว้ให้อีกนะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมเม้นนะคะ ไว้เจอกันใหม่อีกคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน